ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ มาพบกับช่องทอปเพชรเกษมนะครับนะวันนี้ก็ นะได้เช่าพระนะเพจเราเป็นเพจรับเช่าพระนะตามบ้านเรือนนะพระเครื่องพระบูชานะครับตามบ้านเรือนนะกระเพาะปลาเครื่องอะไรคำนะครับนะหรือเศษทองเก่านะเราก็ยินรับซื้อนะวันนี้ก็พอดีผมได้วิ่งออกไปเช่าพระนะหลายที่นะครับก็เลยนำพระนะมาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะที่มีพระในบ้านนะเผื่อเลื่อนมาเจอนะเพจของเรานะครับนะก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะพระเนี่ยมีมูลค่านะครับพี่นะมีมูลค่าถ้าเล่นหากันนะต้องบอกว่าอย่างนี้พระเนี่ยมีมากมายทั่วประเทศไทยนะครับนะแต่ก็ต้องเลือกหลวงพ่อที่เล่นหากันนะครับวันนี้ก็นำตัวอย่างมาให้ดูนะวันนี้ผมได้เช่าพระบ้านหลังเนี้ยจะมีพระหลวงปู่โต๊ะเยอะนะก็จ่ายเงินไปหลักหลายๆแสนบาทนะเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างอ่ะดูตัวอย่างองค์ที่1นะครับองค์นี้เป็นพระนะปลดหนี้นะหลวงปู่โต๊ะวัดดูฉิมพีนะแบบนี้นะครับนะก็ มูลค่าหลักหลายๆหมื่นบาทเลยนะครับพี่ๆแต่ต้องสวยนะครับพี่ๆถ้ามีรอยกระเทาะ หักนู่นนี่บิ่นนี่เล็กน้อยนี่ราคาหายหวบเลยนะพี่ๆแต่ถ้าสวยๆนะได้ราคาดีนะหลักหลายๆหมื่นบาทนะหลายหมื่นบาทเลยต้องหาเราก่อนได้นะครับ นะต่อไปนะครับนะก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญนี้นะเขาเรียกว่าเหรียญไข่พัดยศนะหลวงปู่โต๊ะวัดดูฉิมพีนะจะมีหลายเนื้อนะครับเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อนวะตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับราคาก็แตกต่างกันไปนะเอาแค่เริ่มต้นพอผมว่าอาจจะมีโอกาสได้เจออันนี้เป็น เขาเรียกว่าเนื้อนวะโลหะนะครับนะเขาเรียกไข่พัดยศนะตรงนี้เนื้อนวะมูลค่าหลักหมื่นนะครับนะสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นนะแบบนี้ไข่พัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นพระนะครับเหรียญยอดนิยมนะทั่วไปนะที่ผมได้รับซื้อมานะครับแบบนี้อันนี้ชุดนี้ก็ จ่ายไป หลายแสนบาทนะครับนะที่ พี่ๆเพื่อนๆนะส่งมาหาเรานะครับก็ได้วิ่งออกไปรับเช่านะไปรุ่นต่อไปนะครับนะรุ่นต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญสุขใจนะครับสุขใจนี้ก็จะมีด้วยกันหลายเนื้อนะครับนะเนื้อทองแดงนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับนะแบบนี้เผื่อมีนะก็ราคาแตกต่างกันไปนะอยู่ที่เนื้อถ้าเนื้อยิ่งสูงราคาก็ยิ่งดีนะครับพี่ๆนะก็มีการแยกบล็อกนี้อันนี้ตรงเราไม่ต้องไปลึกขนาดนั้นเอาแค่ว่ามีแบบเนี้ยนะพี่ๆอย่างน้อยมีแบบนี้พี่ได้เงิน 4-5 พันแน่นอนนะแต่ถ้าเป็นบล็อกที่ดีกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มบวกลบกันนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าแบบนี้จดจำภาพจดจำราคาไว้นะแบบนี้มูลค่าหลักหลายๆพันบาทนะครับเขาเรียกว่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับแบบนี้รุ่นต่อไปนะรุ่นต่อไปก็จะเป็น พระผงนะครับของคุณแม่บุญเรือน นะโตบุญเติมนะตอนนี้ก็เขาเรียกว่ามีความสนใจมากมายนะครับของคุณแม่บุญเรือนนะของลูกศิษย์ลูกหานะโดยเฉพาะผมนะผมก็ชอบเขาเรียกว่าศรัทธาคุณแม่นะครับก็ ชอบซื้อนะเป็นประจำนะแบบนี้เขาเรียกว่า พระผงคุณแม่บุญเรือนนะพิมพ์กลางนะปูนเสกนะคุณแม่บุญเรือนเนี่ยก็จะมีหลายพิมพ์นะเล็กกลางใหญ่ก็ว่านไปนะครับนะเอาแค่ว่ามีแบบเนี้ยนะตามรูปที่เราลงเนี่ยนะครับแบบเนี้ยนะครับก็ ยินดีนะครับนะรับเช่าหลักหมื่นอยู่แล้วถ้าสวยๆเนี่ยนะครับได้หลักหมื่นแน่นอนนะครับอาจจะ 20,000 20,000 กว่าก็แล้วแต่นะครับตรงนี้แต่ถ้าไม่สวย นะมาเป็นพระหลักหน่อยนะครับนะแต่เจอบ่อยนะครับเจอบ่อย
โหลดครึ่งเลย
แบบนี้นะครับเป็นพระ หลวงปู่ทิม วัดระหารไร่ พระหลวงปู่ทิมเนี่ยนะก็มีราคาตั้งแต่หลักหลายๆพันหลักหมื่นถึงหลายๆแสน ไอ้ตรงนี้อาจจะพระที่มีมูลค่าสูงเราอาจจะพบเจอน้อยหน่อยหรือว่าอะไรหน่อยเอาที่ว่าเจอกันบ่อยๆนะตามบ้านเรือนหรือมีพี่ๆป้าๆอาๆนะครับที่เก็บสะสมพระหรือมีพระอยู่ที่บ้านตั้งแต่เป็นมรดกตกทอดกันมานะก็จะถ่ายรูปส่งมาเนี่ยแบบเนี้ยผมเจอบ่อยนะเขาเรียกว่า ปก นะหลวงปู่ทิมนะ วัดละหารไร่เป็นปก8รอบนะตรงนี้ก็จะมีบล็อกแยกกันอีกนะเอาง่ายๆว่าถ้ามีแบบเนี้ยสวยๆนะพี่สวยๆเนี่ยนะสวยๆ 20,000 อัพแน่นอนวันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับพระเครื่อง ต่างๆนะครับอาจจะไม่กี่รายการนะพระเนี่ยเขาเรียกว่ามีมากมายนะทั่ว ประเทศไทยวัดของประเทศเราเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่พระที่เลือกเล่นหาเนี่ยก็จะมีเกจินะดังๆในสมัยก่อนนะที่มีลูกศิษย์ลูกหาหรือนักสะสมเล่นหากันหรือ พูดภาษาบ้านๆคือเซียนเล่นแล้วกันพี่ๆถ้าเซียนเล่นก็จะมีราคานะครับนะก็แตกต่างกันไปตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็ว่าไป นะก็อยากยกตัวอย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าจะมีพระแบบเนี้ยนะมีมูลค่าเห็นไหม แต่ถ้าไม่มีตัวอย่างแบบที่มานั่งดูเอ้ยที่บ้านเราไม่มีเลยนู่นนี่เลยพี่สงสัยอะไรก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะเพื่อเป็นพระ พื้นที่นะครับนะเป็นพระ ทั่วไปหลักร้อยหลักอะไรเงี้ยเป็นพระกล่องนู่นนี่อะไรเงี้ยนะพี่ๆถ้ามีนะครับอาจจะมีราคาพี่ๆก็ลองส่งรูปมาหาเราก่อนนะพี่ๆอย่างน้อยได้ตรวจสอบนะได้รู้นะครับพี่ถึงจะเป็นพระที่ไม่แพงมากหรือว่าอะไรมาก ก็เน้นจำนวนก็ยังได้ตังค์นะครับพี่ๆอ่ะวันนี้ก็ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามเพจเราไว้ด้วยนะเพจผมก็เพจทอปเพชรเกษมนะครับนะเฟซก็ทอปเพชรเกษมนะก็ add ไลน์ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างนี้นะครับนะเผื่อพี่ๆท่านใดอยากจะปล่อยพระ นะต้องการ ก็เรียกว่าจะใช้ตังค์หรือว่า เก็บสะสมไว้นะครับนะให้ลูกให้หลานแต่หลานไม่ชอบลูกไม่ชอบถ้าคนไม่ชอบคือไม่ชอบเลยพี่นะแต่ถ้าคนที่ชอบที่เล่นหาก็จะเห็นคุณค่าหรือมองราคาออกนะว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะเผื่อท่านใดอยากจะ ขายออกนะก็ยินดีนะครับนะเราก็อยากทำงานเต็มที่นะเพจผมก็นะ รับเช่าพระนะถึงบ้านนะครับพี่ถึงอยู่ไกลกันก็สามารถส่งไปรษณีย์มาหาเราได้มานั่งดูนะครับไม่ได้ความรู้มากก็น้อยนะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะขอบคุณทุกท่านครับนะสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ